สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pentaclesstar นะคะ ไม่ได้พบกันนานเลย ไม่ทราบว่าทุกท่านยังไปอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้หรือเปล่าคะ วันนี้นะคะผู้อ่านนะคะก็จะทำคลิปพิเศษนะคะ ก็คือปีใหม่ไทยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปชาวราศีเมษนะคะ ปีใหม่ไทยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษบ้างนะคะ มาอัปเดตพลังงานกันเลย โอ้ Ace of Cups ว้าว หนึ่งถ้วยนะคะ Justice Queen of Cups แปดเหรียญ Hangman ว้าว บอกได้เลยว่าพลังงานดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คุณอาจจะได้โชคลาภนะคะ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะเขาน่าจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่คุณคิด คนที่คุณอาจจะรู้จักอยู่แล้วก็ได้นะคะ อ่า อาจจะแบบว่าถ้าเป็นคนโสดที่แบบไม่ได้มีใครเลยนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าคุณอาจจะได้ข่าวดีเนาะ เป็นความรักใหม่นะคะ ที่ดีๆ คนที่คุณแบบเฝ้ารอนะคะ เป็นพลังงานที่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณแบบขอไว้อยู่แล้วนะคะ The Justice เนาะ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากได้อะไร คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ คุณก็อาจจะได้เขามานะคะ คนคนนี้น่าจะมีพลังงานคนเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะ Justice เนาะ ค่อนข้างจะเป็นคนมีเหตุมีผลมีหลักการ และอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนที่เข้ามาแล้วคุณเองคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณก็คุณก็ชอบเขาอะนะ ถ้าเขาเข้ามาคุยอะไรเงี้ย คุณก็เปิดใจคุย แต่คุณก็อาจจะรู้สึกว่าก็ดูดูกันไปก่อน แต่เขาเองเข้ามาแล้วเนี่ย มองว่าเขาก็จะมองคุณแบบเป็นคนดีมีเมตตานะคะ ดูอบอุ่นอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะ เข้ามาเห็นคุณอย่างเงี้ย เขาก็จะมองว่าชาวราศีเมษอะ เออ แบบช่วงนี้แบบทำไมผู้หญิงคนนี้ดูแบบดูอบอุ่น ดูแบบใจดีนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นสไตล์ของราชินีถือถ้วยเนาะ เป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณเองคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณ เอ่อ เขาเรียกอะไร คุณก็คุยหมดอะ ถ้าใครเข้ามาตอนนี้เนาะ สำหรับคนโสด แต่คุณก็อาจจะยังไม่ฟันธงว่า เออ เขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่านะคะ คือการพัฒนาการคุยก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ คุณกับเขาอ่ะจะคุยกันได้ด้วยดี แต่คุณอาคุณอาจจะยังไม่อยากตัดสินใจอะไรนะคะ เป็นแฮงแมนเนาะ เพราะคุณเองอาจจะเจอความรักที่ ไม่ค่อยจะสมหวังหรือเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีผ่านมานะคะ ชาวเมษที่คุณก็อาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เหรอฉันค่ะฉันแบบ รอก่อนดีกว่าไม่อยากจะเร่งรีบอะไรนะคะในความสัมพันธ์ถ้าเขาคุยมาคุณก็คุยไปคุณก็ดีๆด้วยใครดีมาคุณก็ดีด้วยแต่คุณก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจอะไรผีผามนะในช่วงนี้แล้วถ้าถามว่าสำหรับคนที่เป็นคนคุย นะคะคนคุยอะไรพวกนี้ที่ยังไม่ได้แบบ มีสถานะอะไรแต่ก็ถือว่าโสดเนาะก็บอกได้เลยว่า คุณก็จะแบบคุยกันค่อนข้างแบบดีเนาะในช่วงนี้เขาอาจจะแบบว่า มีของ มีค่านะคะหรือให้อะไรคุณที่เป็นของขวัญพิเศษสำหรับคุณก็ได้นะถ้าคุณคุยกันไม่ได้เจอกันเขาก็อาจจะมาเจอกับคุณหรือเขาอาจจะส่งอะไรมาให้คุณนะคะเป็นของ ของเล็กๆน้อยๆแต่มีค่าทางจิตใจหรืออาจจะเป็นของใหญ่ๆก็ได้นะคะที่ ที่คุณรู้สึกว่าพอคุณได้รับแล้วคุณว้าวอะประมาณนั้นนะคะเนี่ยหนึ่งถ้วยเนาะถ้าคนคุยนะคุณอาจจะได้รับของของฝากของมีค่าจากคนที่คุณแบบชอบพออยู่นะคะเออแล้วคุณกับเขาอะคุยกันก็ ดีอะคุยกันแบบดีอะมีมีเหตุมีผลเป็นผู้เป็นคุณรู้สึกว่าคนที่คุณคุยค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เนาะเนี่ย justice นะคะคุยกันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเลยนะคะไม่ได้มีประเด็นอะไรคุณทั้งคู่ก็มีการคุยที่ขยายตัวดีนะคะแต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันอาจจะต้องรอเวลาถ้าคุณทั้งคู่ไม่ได้อยู่ใกล้กันหรืออยู่คนละจังหวัดหรือคนละที่ก็อาจจะเจอกันน้อยนะคะคุณอาจจะต้องรอคอยเวลานิดนึงนะสำหรับคนคุยนะคะที่ไม่ได้มีสถานะอะไรส่วนคนมีคู่นะคะที่มีประเด็นนะคะมองว่าคุณเองอ่ะอาจจะแบบว่ารู้สึกว่า เอ่อคุณอยากจะแบบได้รับความชัดเจนก็ได้นะ แบบอาจจะแบบอยากจะให้แบบแฟนคุณขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแบบ justice เนาะแบบเรียกร้องว่าเออฉันแบบ เมื่อไหร่เราจะแบบทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นเมื่อไหร่แบบอยากจะแบบแต่งงานกับฉันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นมุมนี้นะคะอาจจะเป็นแนวแนวนี้แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความกังวลนะคะอยู่เล็กน้อยว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะ ไปได้ไม่ถึงไหนอะไรเงี้ยแต่บอกเลยนะว่าคู่ของคุณก็กำลังคิดอยู่นะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดเนาะเนี่ยพยายามคิดพยายามหาเงินพยายาม พยายามทำงานเนาะเพื่อที่จะแบบว่า เอ่อ ได้ทำอะไรให้คุณแบบแฮปปี้มีความสุขนะคะแต่ทุกอย่างอ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษคุณอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะตามหน้าไพ่เนาะคืออาจจะต้องรอนิดนึงแต่ว่า ดูแล้วอ่ะไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าคุณทั้งคู่เข้าใจกันนะ ก็อาจจะแบบว่าประคับประคองกันไปนะคะ เข้าใจซึ่งกันและกันว่าเออตอนนี้เขาก็ทำงานคุณก็ทำงานเนาะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แต่บอกได้เลยว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะเนี่ยหนึ่งถ้วยนะคะสำหรับคนมีคู่ที่มีประเด็นอยู่ถึงจะมีปัญหาอะไรในตอนนี้นะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้คุยกันหรือเย็นเย็นชาชาตึงๆใส่กัน แล้วคุณอยากจะแบบว่าเคลียร์อะไรเงี้ยมันก็จะเคลียร์ได้แต่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะ อืม ส่วนคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะสำหรับคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ย ผู้อ่านมองว่าอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ คุณอาจจะได้บุตรเนาะหรือว่าได้ลูกสาวลูกชายก็ว่าไปมีน้องนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องการเงินการงานที่คุณทำร่วมกันแล้วดีขึ้นนะคะ มีการขยายตัวเนาะเพราะว่ามีแปดเหรียญนะคะ แล้วทุกอย่างแบบเป็นข่าวดีอะเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณนะคะ กับแฟนคุณกับคู่รักของคุณ หรือแม้กระทั่งคู่รักของคุณอาจจะซื้อของมีค่านะคะ ให้คุณหรือว่าให้เงินเพิ่มอ่าให้เงินเพิ่มก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนมีคู่เนาะจะได้แบบมีอะไรที่อาจจะเป็นของมีค่าเข้ามานะคะ บอกเลย หรืออาจจะเหมือนแบบอยู่กันแล้วแล้วแบบ เอ้ย จะมีงานเลี้ยงงานแต่งงานนะคะ ได้จดทะเบียนอะไรที่เป็นหลักเป็นการก็ได้นะ justice ถ้าคนที่เป็นแฟนกันมานานเป็นคู่รักคู่มั่นนะคะ ก็อาจจะแบบเลื่อนขั้นอีกระดับหนึ่งโดยการแบบมีงานเลี้ยงฉลองได้แต่งงานนะคะ ได้แบบอยู่แบบกันเป็นครอบครัวเป็นการคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจนมากขึ้นก็ได้สำหรับคนมีคู่ที่ดีกันอยู่แล้วนะคะ อืม อันเนี้ยก็จะเป็นภาพรวมเลยนะคะ โดยกว้างของชาวราศีเมษเนาะในช่วงหลังสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็บอกได้เลยว่า ทุกสถานะเลยนะคะ คนโสด คนมีคู่ คนคุยไม่ชัดเจน หรือคนคุยที่ไม่ได้มีประเด็นอะไร มองดูแล้วคุณจะได้รับข่าวดีอะอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มีคุณค่าทางจิตใจ หรือแม้กระทั่งคนไกลนะคะ เขามาหาคุณนะคะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วหลังจากโควิด หรือแม้กระทั่งเขาซื้อของฝากของขวัญมีค่าเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ได้ก็ได้นะคะ มาให้คุณบอกได้เลยว่า เป็นสิ่งที่ดีอะ ผู้อ่านบอกเลยว่ายังไงชาวราศีเมษก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ในช่วง ที่จะถึงนี้เนาะ โอเค มาดู ไพ่ Wing of Soul Sister นะคะ อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้าง เห็นไหมคะ ไทยๆเข้ากับช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเราเลย ขอไพ่ Wing of Soul Sister ช่วยแนะนำให้ราศีเมษใบหนึ่งค่ะ โอ้ เห็นไพ่ไหมคะ ไพ่บอกว่า if you don't see worthiness inside yourself who else will ไพ่อยากจะบอกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณผ่านมาในชีวิตก็แล้วแต่คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ สิ่ง dark ดำในใจมีทุกคนเนาะ คือไม่ว่าคนเราจะยังไงเราก็มีทั้งเรื่องที่เราไม่ happy หรือความทรงจำที่ไม่ดีที่ผ่านมานะคะ คือคุณรู้ตัวคุณเองดีที่สุดเนาะไพ่อยากจะบอกว่า คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณผ่านความเจ็บปวดมา คุณผ่านความรักที่ไม่สมหวังมาก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ ต่อไปจากนี้คุณก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ เข้าใจในความรัก เข้าใจในชีวิตมากขึ้น ทุกครั้งที่เกิดปัญหามันก็จะหล่อหลอมให้คุณแข็งแรงขึ้น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะแบบว่าเจออะไรที่เลวร้ายมา คุณ คุณรู้ แล้วคุณก็ได้เขาเรียกอะไรคะ ได้ประสบการณ์ ได้นั่งทบทวนสิ่งที่ผ่านมาเนาะ ถึงมันจะเป็นความ ความไม่ เขาเรียกอะไร พลังงานที่ไม่โอเคของคุณน่ะ เออ ไม่ว่าจะเรื่องเศร้า เรื่องอกหัก เรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่อยากจะบอกว่า ถ้าคุณรู้จักตัวเองนะคะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร บอกได้เลยว่า พลังงานต่อไปของคุณน่ะ สำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือว่าความสัมพันธ์ณปัจจุบันมันก็จะดีตามไปด้วย ถ้าคุณรู้นะ ว่าคุณต้องการอะไร คุณแข็งแกร่งพอนะตอนนี้นะคะ จากความที่ผิดหวังหรือเสียใจที่ผ่านมาเอามาเป็นพลังเนาะ บอกได้เลยว่าคุณก็จะใช้ชีวิตได้อย่าง เขาเรียกอะไรอะ อย่างที่คุณต้องการอะ อะไรที่คุณต้องการตอนเนี้ย คุณก็จะได้อย่างนั้น เพราะว่าคุณรู้แล้วไง ว่าจริงๆแล้วในใจของคุณเนี่ยต้องการอะไรมากที่สุดนะคะ อืม ต่อมา มาดูกันว่าไพ่ Love Oracle นะคะ มีอะไรที่อยากจะแนะนำชาวเมษบ้างนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ อืม transformation ไพ่บอกว่า transformation ค่ะ ไพ่บอกว่า your relationship with one another is about to deep อืม transforming โอเค ความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้นะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ใหม่ของคุณหรือความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงตัวคุณทุกวันนะคะ ก็อย่างที่ไพ่บอกเมื่อกี้นี้เลยว่าคุณเองอ่ะเป็นตัวเองให้มากที่สุดแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ถ้าคุณไม่รู้แล้วใครล่ะจะรู้ใช่ไหมคะ แม้แต่คนอื่นรอบข้างคุณเขาก็ไม่สามารถเข้าใจคุณได้อย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณไม่ได้เข้าใจตัวเองเนาะ แล้วคุณเองอ่ะมีการ transform อยู่ตลอดเวลา หมายความว่า คุณมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดค่ะ คุณอาจจะไม่เชื่อแต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้น ชีวิตคนเราอะนะคะ ผู้อ่านจะบอกว่า transform กันอยู่ตลอดเวลาก็คือทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตเราอะทำให้เราเรียนรู้นะคะ ไม่มากก็น้อย อ่าใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์เก่าก็ทำให้เราเรียนรู้ประสบการณ์ อาจจะดีไม่ดี ไม่ดีแล้วก็ไม่ต้องเก็บ ดีแล้วก็เก็บไว้ ไม่ดีแล้วอาจจะเก็บมาเป็นแบบบทเรียนเนาะ อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเนี่ยทุกอย่างอะมันเปลี่ยนแปลงตัวเราเสมอ อาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่ทุกความสัมพันธ์น่ะเข้ามาทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นมากขึ้น อาจจะไม่มากก็น้อยกับความสัมพันธ์ครั้งนั้น แล้วพอเราเรียนรู้ที่จะ transform เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เราก็จะพบความรักครั้งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแน่นอน ไม่มีอะไรที่มันไม่ดีขึ้นแล้วมัน เอ้ย ก็อาจจะบอกว่าไม่มีอะไรที่มันแย่ลงนะคะ อย่างน้อยความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ หรือความสัมพันธ์ปัจจุบัน มันก็จะดีขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร เพราะว่าคุณน่ะเขาเรียกอะไรทบทวนตัวเองทุกวันว่าฉันมีข้อผิดพลาดอะไร ฉันมีข้อพร่องอะไรนะคะ บางทีอ่ะเราต้องทบทวนตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไปว่าคู่ของเราหรือว่าคนของเรา อืม บางทีเราต้องคิดว่า เอ๊ะ เพราะอะไรนะ แบบถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเราทบทวนได้ทุกวันว่าในใจเรามันมีจุด dark อะไร มีแบบ มีข้อผิดพลาดอะไร แล้วเราก็แก้ไขตรงนั้นน่ะ ผู้อ่านมองว่าความสัมพันธ์ของทุกคนน่ะ จะเขาเรียกอะไรคะ จะกระทบกระทั่งกันน้อยอ่ะ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ เนี่ยไพ่ Love Oracle ก็อยากจะมาแนะนำทุกท่านว่า ให้เขาเรียกอะไรคะ รู้จิตใจตัวเองนะคะ เหมือนกับคอยทบทวนนะคะ คอยแบบหมั่นเขาเรียกอะไรล่ะ พัฒนาจิตใจคุณทุกวันนะคะ ให้เป็นพลังงานบวก ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ ผู้อ่านเชื่อมากเรื่องพลังงานบวกนะคะ เพราะความรักทุกท่านมีอยากมีความรัก ความรักเป็นสิ่งสวยงาม เพราะฉะนั้นนะบอกได้เลยว่า การที่คุณแบบยกระดับจิตใจ พัฒนาจิตใจทุกวันน่ะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณน่ะ เหมือนพัฒนาเลเวลไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันน่ะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณแบบอ๋อผิดตรงนี้นะคะ คุณก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะ ลดทิฐิลดมานะกันลงมา ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ผู้อ่านเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะ มันจะผ่านไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะในช่วงหลังปีใหม่นี้นะคะ แต่รวมๆคือบอกได้เลยว่าเป็นข่าวดีนะคะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาทุกเรื่องเลย อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ โดยกว้างสำหรับชาวราศีเมษในช่วงปีใหม่ไทยนี้นะคะ เดือนเมษายนนี้เป็นคลิปพิเศษ ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ปรึกษาส่วนตัวกันได้นะคะ ผู้อ่านยินดีเนาะฝากนะคะ ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันไปอย่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ